สวัสดีค่ะ เวลาตอนนี้ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ก็ สองทุ่ม 40แล้วนะคะ เกือบ 3 ทุ่มแล้วเมื่อกี้เผลอหลับบนโซฟาไป แล้วก็ตื่นขึ้นมาก็มาหิวนะคะ ก็เลยมาจี่ข้าวจี่กินค่ะ นี่ มากินข้าวจี่ด้วยกันนะคะทุกคน ข้าวจี่ทาไข่ <laughs> สองก้อน ไข่แล้วก็ ผงรสดีค่ะ ร้อนๆหมดเวลาแล้วขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ